ผมนอนอยู่บนต้นไม้ ด้วยความอ่อนเพลีย เสียงใบไม้หล่นกระทบพื้นดังสนั่นไปทั้งป่า ความเงียบที่เงียบสนิทเงียบเหมือนเราอยู่ในสมาธิ ผมได้ยินเสียงเรียกดังมาจากใต้ต้นไม้ ที่ผมนอนอยู่ ผมสะดุ้งสุดตัว เรื่องเล่าหลังไมค์บันเทิง ขอเสนอ อาถรรพ์ป่าบ้านเขาพระอินทร์ เมื่อสมัยผมวัยรุ่น ผมมักจะติดสอยห้อยตามน้าชายไปเที่ยวจังหวัดต่างๆในช่วงที่ผมปิดเทอมเป็นประจำ สมัยโรงแรมหายากยิ่งไปเที่ยวตามป่าเขาไม่ต้องพูดถึง ไม่มีเลยสักที่ น้าชายกับเพื่อน จึงมักจะตั้งแคมป์กางเต็นท์นอนกันทุกครั้ง ผมก็ชอบอะไรที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ได้ทำอาหารเอง ล้อมวงคุยกัน มันมีความสุขแล้วก็สนุกมากๆวันหนึ่ง ในช่วงปิดเทอมหน้าร้อน น้าชายกับเพื่อน ได้จัดทริป ไปจังหวัดหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่พลาด ที่จะไปด้วยแน่นอน ครั้งนี้ไปกันทั้งหมด8 คน เอารถจี๊ปไป3 คัน เราไปไหว้พระ เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ พอตกเย็นก็จะหาที่กางเต็นท์นอนในป่า สมัยก่อน ยังไม่จัดที่กางเต็นท์เป็นที่เป็นทางเหมือนสมัยนี้ ถ้าเจอทำเลดีๆ ก็จอดรถกางเต็นท์พักกันเลย เราเที่ยวกันหลายวัน จนถึงวันกลับ วันนั้นผมจำได้ว่า ออกจากวัดสุดท้าย ที่อยู่ในแผนเที่ยวช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง พวกเรามาประชุมแผนการเดินทางกลับกัน สรุปกันว่า จะหาที่กางเต็นท์นอนกันอีกสักคืนหนึ่ง เพราะเหนื่อยล้าจากการเที่ยวมาหลายวัน ถ้าจะขับรถกลับบ้านเลยก็คงไม่ไหว เพราะจากการคำนวณเวลาระยะทางคงถึงบ้านเกือบเช้าแน่ๆ อีกทั้งสมัยก่อนถนนหนทางก็ไม่ดีเหมือนสมัยนี้ แถมไฟตามถนนก็มีไม่มากถ้าขับรถตอนกลางคืนกลัวจะเกิดอันตราย รถพวกเรา3 คันขับตามกันไปเรื่อยๆคิดว่าเจอทำเลดีๆข้างหน้าก็จะค่อยจอดพักปักหลักกางเต็นท์กัน แต่ขับรถลัดเลาะไปตามป่า ตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆจน4 โมงเย็น พวกเราก็ไม่เจอทำเลที่พักดีๆเลยสักที่ จน5 โมงเย็น ตะวันเริ่มจะโผล่เพลก็ยังหาจุดกางเต็นท์เหมาะๆไม่ได้ จนน้าชายผมพูดขึ้นมาว่า สงสัยคืนนี้จะได้นอนในรถกันซะแล้วมั้งเจ้าป่าเจ้าเขา ผีป่าผีเขาหาที่นอนให้ลูกสักหน่อยเถิดลูกขับรถจะไม่ไหวแล้ว ผมหันควับมองหน้าน้าชายทันที ที่ไม่ใช่เพราะพูดถึงเจ้าป่าเจ้าเขา แต่ผมมาขนลุกตรงที่ เอ่ยถึงผีป่าผีเขานี่แหละ ขณะที่น้าขับรถไปเรื่อยๆ สายตาผมก็เหลือบไปเห็นคนกลุ่มหนึ่งแต่งตัวมอซอเสื้อผ้าเก่าๆยืนอยู่ข้างหลังต้นไม้ แต่พอรถผ่านไปแล้วผมหันหลังกลับไปมอง ก็ไม่เห็นแล้ว ผมคิดว่าผมคงตาฝาดไปเอง แต่พอหันกลับมา ผมก็รีบบอกให้น้าชายจอดรถเพราะผมเห็นลานโล่งอยู่ทางซ้าย น้าชายบีบแตรเป็นสัญญาณให้รถอีก2 คันหยุด แล้วเดินลงไปสำรวจที่กัน พอเดินไปดูก็เห็นว่าเป็นที่โล่ง แล้วรอบลานนั้นก็เป็นลำธารล้อมรอบพวกเราจึงตัดสินใจพักที่นี่กันพวกเราแบ่งหน้าที่กันส่วนหนึ่งกางเต็นท์ส่วนหนึ่งหาฟืนมาทำกับข้าวกว่าจะเสร็จก็เกือบ2 ทุ่ม ก็มานั่งกินข้าวรอบกองไฟที่ก่อไว้ หลังกินข้าวเสร็จก็นั่งดื่มนั่งคุยกันไปจน4 ทุ่มกว่าๆก็แยกย้ายกันไปนอน โดยจัดคนเฝ้ายาม2 คน คนละ2 ชั่วโมง โดยที่เพื่อนของน้าเฝ้าก่อน ส่วนเวรเฝ้ายามผมกับน้าคือตี 3ถึงตี 5ผมกับน้าก็เลยรีบเข้านอนกัน ผมกับน้านอนหลับสนิท ด้วยความเหนื่อยล้า จนเพื่อนน้ามาปลุกให้ไปเฝ้ายาม ผมงัวเงียเดินไปนั่งเฝ้าข้างๆกองไฟ แต่ก็ได้ยินเพื่อนของน้าบอกกับน้าว่า เฮ้ยระวังหน่อยนะตอนกูเฝ้ายามเมื่อกี้ เหมือนมีคนเดินไปมารอบๆเต็นท์ เหยียบกิ่งไม้หักดังเปาะๆแปะๆมีเสียงคุยกันด้วยแต่พอส่องไฟไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรพูดจบเพื่อนน้าก็หยิบปืนลูกโม่เอาให้น้าผมติดตัวไว้ น้าได้แต่หัวเราะแล้วก็บอกว่ามึงนี่แดกเหล้ามากจนหูฝาดรีบไปนอนเถอะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะขับรถไปไม่ไหว แล้วน้าก็มานั่งข้างๆผม ผมกับน้านั่งยามไปได้สักพักเกือบครึ่งชั่วโมง อยู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนเดินรอบๆเต็นท์แล้วเหยียบกิ่งไม้หัก ผมขยับเข้าไปนั่งใกล้น้า ที่กำลังส่องไฟฉายไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นใครจะว่าหูฝาดก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเราสองคนได้ยินเหมือนกัน สักพักก็มีเสียงพูดคุยกันพรึมพรำ จับทิศทางของเสียงไม่ได้ แต่พอน้ายกไฟฉายขึ้นส่องอีกรอบ ไฟฉายเจ้ากรรมก็ไม่ติด ทำให้ตอนนั้นมีแต่แสงจากกองไฟเท่านั้น ที่ทำให้เราเห็นรอบๆเต็นท์ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผมสะดุ้งโหยงสุดตัว อยู่ๆต้นไม้ใหญ่ ที่เราเห็นตะคุ่มอยู่กลางแสงจันทร์นั้น ก็สั่นเหมือนมีคนขึ้นไปเขย่า จะว่าลมพัดก็ไม่น่าจะใช่ เพราะต้นไม้ต้นอื่นไม่ขยับเลยสักนิดน้ากระซิบบอก ให้เอาฟืนใส่กองไฟให้สว่างกว่านี้ ผมรีบหยิบฟืนโยนเข้ากองไฟ จนไฟลุกหนักกว่าเดิม ทำให้รัศมีของแสงกองไฟขยายขึ้นไปไกล แล้วผมกับน้าก็ต้องตกใจจนหัวใจแทบจะหยุดเต้น รอบๆเต็นท์ มีกลุ่มคนยืนอยู่รอบเต็นท์เต็มไปหมด สภาพเสื้อผ้าเก่าๆขาดรุ่งริ่ง ผมยาวกระเซิง ตอนนั้นผมกับน้า ยืนตัวแข็งทื่อไม่กล้าแม้แต่จะขยับนิ้ว หิว ขอข้าวกินหน่อย ขอเหล้ากินหน่อย ที่พักก็หาให้แล้วนี่ น่าจะให้พวกกูได้กินอะไรบ้าง สิ้นเสียงพูดช้าๆเย็นยะเยือกนั้นน้าผมยกปืนขึ้นยิงใส่กลุ่มคนที่อยู่ข้างหน้าทันที แต่พวกนั้นก็ยังยืนเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนในเต็นท์ได้ยินเสียงปืน รีบออกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นยิงอะไรกูว่าเราเจอดีแล้วอะน้าบอกเพื่อนๆ ตอนนั้นผมทรุดลงไปนั่งกับพื้นดินด้วยความกลัวสุดขีด แขนขามันอ่อนแรงไปหมด แล้วคืนนั้น ก็ไม่มีใครไปนอนในเต็นท์ นั่งรวมกันรอบกองไฟ ท่ามกลางเสียงเดินไปมาและเสียงพูดคุยพึมพำอยู่รอบเต็นท์ แล้วอยู่ๆน้าก็ถามเพื่อนที่ทำกับข้าวมึงได้เอาเหล้ากับอาหารที่ทำเซ่นเจ้าที่หรือเปล่าเพื่อนที่ทำกับข้าว หันมามองหน้าน้าด้วยสีหน้าตกใจ กูไม่ได้ให้ว่ะ ปกติมึงก็เป็นคนทำอาหารประจำ พอกูมาทำแทนมึงกูลืมอ่ะพอน้าผมได้ยินอย่างนั้น ก็ลุกขึ้นตะโกนออกไปว่าตอนนี้หาไม่ทันแล้วพรุ่งนี้เช้าจะทำให้กินตอนนี้กลับไปกันก่อนสิ้นเสียงน้าเสียงพูดคุยกับเสียงเดินรอบๆเต็นท์ก็หายไปทันทีเหลือแต่ความเงียบสงัดกับแมลงกลางคืนร้องระงมพวกเราทั้งกลุ่มนั่งกันจนเช้าและน้าก็ทำกับข้าวใส่ใบไม้ที่ทำเป็นกระทงไปวางไว้กลางลานพร้อมกับเหล้าแล้วพนมมือบอกกล่าวพวกที่มาเมื่อคืนพอพวกเรากินข้าวเสร็จ ก็เก็บของเตรียมกลับบ้าน อยู่ๆผมก็ดันปวดท้องหนักขึ้นมา เลยคว้าพลั่วสนามวิ่งเข้าป่า ขณะขุดหลุมจะถ่ายหนัก พลันก็ไปโดนของแข็งอะไรบางอย่าง ตอนแรกผมคิดว่าเป็นไม้แต่พองัดขึ้นมา ผมถึงกับหงายหลังร้องเรียกน้าเสียงหลง เพราะสิ่งที่งัดขึ้นมาจากดิน มันเป็นกระดูกท่อนแขนของคน ขาวโพลนอยู่ข้างหน้าผม ผมยังไม่ทันได้ทำอะไร ทุกอย่างก็มืดลง ผมพยายามหันกลับไปมองหาน้า แต่ก็ไม่พบ ไม่เจอและไม่ได้ยินอะไร นอกจากชายสองคน ตัวดำสูงใหญ่หน้าตาดุดัน ที่สวดคาถาหรืออะไรใส่หูผม พร้อมบอกให้ผมเดินตามไป ผมต้องคอยเดินสลับ กับการคลานไปอย่างช้าๆ เนื่องจากทุกอย่างอยู่ในความมืด ไม่มีลม ไม่มีแสงสว่างใดๆ ไม่มีจุดหมาย แต่ต้องตามเสียงที่ชายสองคนคอยสั่งผมอยู่บนยอดเขา ไม่รู้เวลา ไม่รู้วัน ทุกครั้งที่ผมคิดจะหันหลังกลับบ้าน ผู้ชายสองคนนั้น จะรู้และขู่ ยิ่งทำให้ผมหวาดกลัวมาก ในตอนนั้นผมเดินตามเสียงผู้ชายทั้งสองไปเรื่อยๆบางครั้งเสียงนั้นก็หายไป รอบกายผมมีแต่ป่าเต็มไปหมด ผมเริ่มเหนื่อยมากและหิว ผมอาศัยกินน้ำตามแอ่งน้ำเล็กๆที่จะเจอระหว่างทาง เอาใบไม้มามวนแทนแก้ว เพื่อคลายความหิว บางครั้งก็กินหยวกกล้วย จากต้นกล้วยป่า ประทังความหิว อาศัยนอนใต้ต้นไม้บ้าง ตามโขดหินบ้าง บางครั้งหนาวจนถึงกระดูก บางครั้งต้องเอาใบตองกล้วยมาปูนอน มันเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะทรมาน ผมคิดถึงพ่อและแม่ และน้าอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าตอนนี้คือ มันมืดครึ้มอยู่กลางป่าตัวคนเดียว ผมมองหาทางออกไม่เจอผมปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ ตั้งใจจะปีนไปให้ถึงสุดปลาย แต่ปีนยังไงก็ปีนไม่ถึง ร่างกายของผมอ่อนเพลีย ผมหลับอยู่บนต้นไม้เป็นเวลานานเท่าไรไม่รู้ ดึกสงัด ผมได้ยินเสียงใบไม้ร่วงกระทบพื้นเสียงดังสนั่นไปทั้งป่าเพราะความเงียบ เงียบเหมือนเราอยู่ในสมาธิยังไงอย่างนั้นแล้วมีเสียงของคนเดินมาหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ที่ผมนอนอยู่ ผมกึ่งหลับกึ่งตื่น ค่อยลืมตาปรึกปรือหันลงไปมองตามเสียงที่มานั่น ผมเห็นดวงตาคู่หนึ่ง จ้องมองมาที่ผม เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาวแต่ในตาผิดไปจากมนุษย์ ผมไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้นมานั่ง ผมหลับตาลงแต่เปลือกตาผมยังไม่ทันได้ปิดสนิท เสียงของผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างนั้น ถามขึ้นมาว่า มาจากไหน มาทำอะไร ลงมาจะพากลับบ้าน ผมสะดุ้งตื่นแล้วลุกขึ้นมานั่งมองลงไปใต้ต้นไม้ทันทีปรากฏว่า ไม่มีใครเลย ในขณะเดียวกันนั้น ข้างในหูของผม แต่ได้ยินเสียงสวดของผู้ชายสองคนนั้นสลับกันกับเสียงขู่อยู่ตลอดเวลา ต่อมาผมเริ่มได้ยินเสียงพระสวดมนต์แทรกเข้ามาในหูอีกข้าง ไม่นานเสียงที่พระสวดมนต์ค่อยๆดังขึ้นดังขึ้น ขณะที่เสียงสวดของชายสองคนนั้น เริ่มแผ่วเบาลงแผ่วเบาลง ก่อนจะตามมาด้วยเสียงชายสองคนนั้น กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด วินาทีนั้น มีแสงสว่างเกิดขึ้น ผมจึงได้ปีนลงจากต้นไม้ แล้วเดินตามแสงสว่างนั้นออกมาจากที่มืด ต่อจากนั้นผมจำอะไรไม่ได้ ก่อนจะรู้สึกตัวอีกที เหมือนเดินอยู่ข้างทางที่ไหนสักแห่งแต่ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกทีก็พบน้า พ่อแม่ รวมทั้งพี่ๆ และญาติ ทุกคนดีใจ ผมก็ดีใจที่ได้เจอพ่อและแม่อีกครั้ง ผมเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆผมไม่เคยคิดว่าจะได้กลับมาบ้านอีก มันเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัว ผมไม่รู้ว่าจะเล่าอย่างไร ภาพผู้ชายสองคนยังติดตาผมอยู่เลย หลังจากที่ผมหายไปน้าและเพื่อนๆติดต่อประสานเจ้าหน้าที่และได้ไปรับแม่กับพ่อและญาติผมมายังที่เกิดเหตุมาช่วยกันค้นหาอยู่หลายวัน หายังไงก็หาไม่พบ แม่กับน้าบอกกับผมว่าให้ผมรักษาตัวให้หายดีก่อนแล้วค่อยไปกราบหลวงตาที่ผมรอดชีวิตมาได้ในครั้งนี้เพราะบารมีหลวงตาจันทร์ที่ท่านมาช่วยผมซึ่งแม่กับน้าได้ไปบนเอาไว้ว่าหากเจอผมจะให้ผมบวชซึ่งผมก็ตั้งใจอยากจะบวชเช่นกันพ่อกับแม่และน้าทุกๆคนดีใจมาก ที่เห็นผมปลอดภัยขอบคุณเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่นี่ทุกคนที่ช่วยออกติดตามหาผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่พบตัว ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ มันทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าเป็นเรื่องของความอาถรรพ์ป่า ป่าบ้านเขาพระอินทร์และผมก็ไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับตัวของผมเอง แม่บอกว่าที่สำคัญ ที่ผมกลับมาได้อย่างปลอดภัยเป็นเพราะบารมีของหลวงตา ที่ท่านแม่ตามาช่วยทำพิธี เพราะหลังจากหลวงตามาทำพิธีบริเวณที่เกิดเหตุได้ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ว่า พบผมที่บ้านภูเตย ซึ่งก่อนหน้าที่หลวงตาจะเดินทางกลับ หลวงตาบอกกับทุกคนว่า ไม่ต้องออกค้นหาแล้ว เพราะทุกคนเหนื่อยมามากแล้ว ภายในวันนี้เดี๋ยวเขาก็ออกมาเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆโดยช่วงหนึ่ง ระหว่างทำพิธี ทุกคนที่อยู่ในพิธี ได้ยินเสียงหลวงตาจันพูดกับใครก็ไม่รู้ ว่าให้ปล่อยตัวผมออกมา ถ้าไม่ปล่อย จะได้เห็นดีกันพร้อมกันนั้นหลวงตาได้ท่องคาถาซึ่งน่าจะเป็นภาษาเขมร ชาวบ้านทุกคนที่นี่ เคารพและศรัทธาในตัวหลวงตาโดยเฉพาะ ที่ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ก็มักจะไปหาหลวงตาจัน หลวงตาก็จะเมตตาให้ความช่วยเหลือ และครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นครั้งแรก ที่หลวงตาช่วยคน ที่หายไปแบบผม เมื่อก่อนเคยมีเด็กในหมู่บ้านอื่น หายไป 2-3 วัน ก็ได้หลวงตาไปช่วยทำพิธีจนเด็กกลับมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากแยกย้ายกันขึ้นรถ ผมนั่งรถมากับพ่อกับแม่แล้วก็น้าเป็นคนขับ พวกเราขับรถออกมาจากป่าตรงนั้น พอถึงเขตหมู่บ้านเราก็จอดเพื่อซื้อน้ำ คนแถวนั้นก็เข้ามาพูดคุยแต่พอคนแถวนั้นรู้ว่า เรากางเต็นท์ที่ไหนและเจออะไรมาข่าวที่ผมหายไป5 วัน พอเขารู้เท่านั้นแหละ ป้าคนหนึ่งก็พูดว่าโอ้ย ไปพักกันได้ยังไงตรงนั้น มันเป็นลานเผาผีเผาคนตาย ไม่เห็นเหรอ มันเป็นเนินที่ดอน พวกชาวบ้านก็ช่วยกันทำเอาไว้เพื่อหน้าฝนน้ำจะได้ไม่ท่วม จะได้มีที่เผาคนตาย พวกผมได้ยินอย่างนั้นถึงขั้นเกือบช็อกกันเลยทีเดียว หลังจากเหตุการณ์นั้นมา ผมก็ไม่ไปเที่ยวกับน้าอีกเลย ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลและกัลยาณมิตรทุกท่าน